ค่ะมาทานข้าวด้วยกันนะคะ วันนี้ ผักกูดนะคะ ปลาร้าสับนะคะ เข้ากันหรือเปล่าก็ไม่รู้เนาะ แล้วแกงส้มนะคะ แกงส้มที่เหลือเนาะ ทอดปลาเพิ่มนะคะ แล้วก็ข้าวเนาะ เดี๋ยววันนี้ไปทำงานตอนเย็นค่ะ วันนี้ทำงานสามวันติดกันเลย ก็มีแก้วมังกรนะคะ วันนี้กลางคืนกลับมาก็จะไม่ทานอะไรนอกจากผลไม้นะคะ จะลดมื้อดึกนะอาหาร คือบางทีกลับมาแล้วมันหิวเนาะทำงานเลิกดึกๆมันหิว ไม่ทานมันก็ไม่ได้นะคะ ก็ซื้อมะม่วงซื้ออะไรมาเต็มไปหมดเลยค่ะ แก้วมังกรนะคะ ค่ะมาทานด้วยกันค่ะเนี่ย อืม เอาลืมเอาส้อมมา ไม่เป็นไรค่ะก่อนเนี่ยปลาทอดนะคะ อืม ทานด้วยกันค่ะ อืม อร่อยค่ะผักลวก ผักกูดนะ ช่วงนี้หน้าผักกูดนะ เดี๋ยวมา ชมดูนะว่าพี่ ผักกูดคนญี่ปุ่นเข้ามาทำอะไรได้มั่งนะ เดี๋ยวมาลองดู เมนู ของคนญี่ปุ่นนะคะ บ้านเราก็ ทำเมนู อะไรได้เยอะ มาดูของคนญี่ปุ่นมากๆเขาเอาผักกูดมาทำอะไรนะคะ ค่ะ เดี๋ยวขอทานข้าวก่อนนะคะ